สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบกับดารามาดามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปของลาวสามัคคีเป็นด้านไหนพ่อแม่พี่น้องคะไล่พยายอยู่นี่ ลาวสามัคคีเด่น เข้าไปสามเสี้ยนดัง ซองสุวรรณ เจ็ดเก้าเข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ลาวสามัคคีออกเจ็ดหกหกบนล่างออกเก้าเจ็ดเข้าเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องคะของซองสุวรรณแล้วก็ของล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปหกหกแบบบ่ต้องกลับเข้าตัวเบิ้ลเพราะว่าลาวสามัคคีออกเจ็ดหกหก ล่างออกเก้าเจ็ดเข้าเต็มเต็มตรงตรงแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอติดตามชมแล้วก็ของดารามาดาม เข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวจอแต่เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดมาทั้งบนและล่างวิ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีบ่ได้ไปลาวพัฒนาบัดมาสามัคคี เป็นหยังคือบ่เอาตัวนี้ไปลาวพัฒนาละคุณมาดาม ลาวพัฒนาออก เจ็ดเก้าเนาะตรงๆเลยเด้นี่ เจ็ดเก้าตรงๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามาเข้าลาวสามัคคีพี่บ่ไปเข้าลาวพัฒนา บาจังใดบาดนี้เฮาสิเปลี่ยนแผนแบบใด สิเฮ็ดจังใดเลขจังสิเข้าสิปังเทิงสองลาว ลาวสามัคคีและก็ลาวพัฒนา เฮ็ดจังใดพ่อแม่พี่น้องให้ไอเดียมาดู <laughs> ให้ไอเดียมาดูว่าสิเฮ็ดจังใดให้ตัวเดียวกันบ่ ให้ไปให้ตัวเดียวกันบ่รุดรุดไปนำกันเลยบ่ เข้าก็เข้าไปนำกันเลยติพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะ อันนี้จะเป็นคำดามเอาไว้เอาไว้เป็นการบ้านเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีไอเดียดีๆฝากมามาดามสิทาพยายามอ่านไอเดียแล้วก็ เอามาพิจารณาว่าสิเฮ็ดจังใดลาวสามัคคีกับลาวพัฒนาจังสิไปนำกันได้สวย อ่ะผู้ใดสิตามของดารามาดามมาบัดนี้ยับมาแคปหน้าจอ ลาวสามัคคีมีทุกวันนะคะสองทุ่มครึ่งมีกันทุกวันสายขยันไปลาวสามัคคีผู้ใดเจ็บหนักจากลาวพัฒนามาไปลาวสามัคคีมื้อนี้ มีทุกวันมีให้แก้ไขเลยพ่อแม่พี่น้อง มีให้แก้และให้ไขเลยอ่ะมาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับห้าสองตัวสี่หาง สี่หกสี่เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าสี่สี่สามตัวสามหาง สี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่สี่ห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ห้าหก ห้าเจ็ดสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ แฟนคลับของดารามาดามนอกกราบขอบบุญขอบคุณบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันดีๆเนาะค่ะเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆอ่ะไปต่อบานนี้พ่อแม่พี่น้อง ว่าเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ เลขล็อกกิ๊กพารวย คนสวยในซอย เข้าแล้วของล็อกกิ๊กมื้อนี้มือใหม่ตามใหม่ว่าสิเข้าสิปังอีกบ่ ใจขยันไปลาวสามัคคีเพราะว่ามีกันทุกวันเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สาม เจ็ดสามแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามเจ็ด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของซองสุวรรณเนาะเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวจอผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หางสามเก้าสามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามเก้าห้าศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้า สามห้าศูนย์เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของนับเงินเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดเนาะนับเงิน เข้าแล้วหลุดเนาะค่ะเนาะของนับเงินเดินดีสุดๆสามงวดติดผ่านมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเอาไปเขียนนั้นสามัคคีเป็นสุ สุว่าขี้ไปประมาณนั้นบ่ฮันนี่มาดามเจ้า มีฮอดสระอูพ่อแม่พี่น้องคะ ได้ล่ะ โอ้ยเนาะ อ่ะบ่ผิดบ่แม่นมาดาม มื้อนี้ <laughs> ไปอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้องนับเงินคนสวยให้มารูดเราสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับสองสองตัว สองตัวหกหางเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก สองสี่สองห้าสองหก ตัว ตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเนาะมีสามหางเน้นที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องนับเงินวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเซียนนมเนาะค่ะเนาะ ของเซียนนมบ่ผ่านบ่เข้าบ่ปังค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ค่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ตามจนกว่าสิเข้าพุ่นละพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่เอาหยังละตามมาดามติ เฮ็ดจังใดได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องหน้านี่หน้าดำหน้าเพชรดำหน้ารับจ้างเฮา ไปดำหน้ารับจ้าง อ่ะใครจะตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่ เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เก้าสามเก้าสี่สามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าสามแคปหน้า